อ๋อ นี่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Premium Selected เองมาเองเลย
ใช่
อ๋อ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือเพราะว่าเขาคัดมาเองนะฮะ
อ่า นี่อย่างอันนี้นะ
เจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนเก้า
คือห้าประตูนะใคร
คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หาอยู่ หกเจ็ดแปด นะครับ
อ๋อ หกเจ็ดแปด อันนี้สามล้านหก
โอ้ นี่สวย สามแสนหก โอ้ ใหม่มากเลยกรกฎาคมหกแปด
วิ่งวิ่งไปหมื่นเดียวเอง
โอ้
อยู่
โห
โอ้เบาะเบอร์
คล้ายๆตะกี้แต่ว่ามันใหญ่ขึ้น
เบาะเหมือนกันเลย เบาะเหมือนเมื่อกี้เลย
อืม
ปีสองพันยี่สิบนะ สามปี
โห เบาะเบอะนี่แบบสวยมากอะ
ใหม่มากนะ เออ
นี่ไม่รู้ทำเบาะใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย
เพิ่งใช้มาเลยเออ เหมือน เหมือนของใหม่เลยนะเบาะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนเอกกับชาญกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ
วันนี้เราพามาดูรถมือสองในงาน
Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า
อ่ามียี่ห้ออะไรกันบ้างครับ มือสองในงานนี้
อ่าเราไปดูกันนะฮะ
อ่า เริ่มมาก็เจอเบนซ์กับ บี เอ็ม เลยเนาะ
เบนซ์เลยนะ โอ้โห นี่คันใหญ่เลยนะ
อ่า ใช่
น่าจะเป็น S-Class นะครับ
รุ่นใหญ่เลย
ใครที่อยากได้ S-Class ก็มีให้จัดแล้วนะฮะ บี เอ็ม Series ห้า แน่นอน คันขนาดนี้นะ
ใช่
นี่คือ Maserati นะฮะ
ใช่ เรียกว่า
โอ้ย
ทุกยี่ห้อเลย ตามด้วยโตโยต้า
นี่ Toyota นี่น่าจะเป็น Prado นะ
อืม ใหญ่มากอ่ะ ดูด้านหน้านะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่สุดเลยอ่ะ
ราคาน่าจะถูกลงเยอะ แต่เขาไม่ได้ติดราคาเนาะ
ใช่ เขาเน้นคุยอันนี้
งานก่อน
น่าจะต้อง
งานก่อนนี่ราคาแปะข้างหน้าเลย อันนี้อาจจะลำบากนิดนึง อ่า โอเคครับ
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรกันดูเนี่ย มีเครื่องอยู่ข้างบนด้วย
เออ ไอ้นี่ป่ะ ที่ล้างรถป่ะเอ๊ะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์ อ๋อ ไว้ล้างมอเตอร์ไซค์
อ๋อ ใช่
โอ้โห
ที่ล้างรถ
แจ่มมาก
ที่ล้างรถอัตโนมัติ
เขาล้างตรงนี้เลยครับ ไว้โชว์ อ๋อมจะหมุนรอบรอบคัน
อ๋อนี่เป็นเครื่องอ่า
อ่า
อ่า ตัวนี้
เป็นเหมือนเครื่องล้างรถที่แขน
อ๋อ มันจะหมุนครับ
อ๋อ
มีแต่เครื่องล้างรถครับเครื่องล้างรถ
ครับ
ครับผม คุณเอกจะไปอาบน้ำหน่อยไหม
<laughs> อ่า
อ่า เราก็จะเห็นรถหลายรุ่น
นี่ก็
มินิก็มานะฮะ
มินิก็มาครับ
ราคาไม่รู้เนาะ
มาสด้าก็มีนะครับ
โอ้โห คันนี้สวยเลย
มินิก็มา มาสด้าก็มี
เราไปดูกันหน่อยคันนี้นะฮะ เป็น Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ
อืม สองพันสิบหก
สองสิบหก นะ เบนซิน โห แบบ roadster ขับเท่ๆนะฮะ
วิ่งแค่สี่หมื่นกว่าโลเองเนาะ
สี่หมื่นกว่าโลนะ
ใช้งานมาน้อย
นี่กระชับมาก โคตรเท่อะ
อ่า
ขับไปต่างจังหวัดพาสาวไปขับ่เที่ยวนี่เยี่ยมมากเลย
ใช เอาไว้ขับเล่นได้นะคุณชาญ
ดูข้างหลัง โอ้โห เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อยากรู้ราคา
อืม มาสด้า
สวยมากนะ
คันนี้ก็ บี เอ็ม นะครับ
มีบีเอ็มนะ
นี่ก็ยัง
อยู่สามสองศูนย์ ดี สวยงามมาก
นี่ด้านนู้น
ด้านนู้นมีราคา อ่า โอเค ก็น่าจะไปอีกเต็นท์หนึ่งปะ
ใช่
น่าจะไปอีกเต็นท์หนึ่งแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้จบก่อนนะฮะ ก็จะเห็น
อ่านี่
บี เอ็ม นี่เป็นไฟฟ้าเนาะ
อันนี้ก็ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ยห้าขอไข่เนี่ย
เออฮะอ๋อดูจากทะเบียนรู้ใช่ไหม
โทษครับ อ่าใช่
Porsche ก็มานะครับ
หกขอ
อ่า นี่เอาผ่านนะ ก็มีทุกยี่ห้อแหละถ้าจะเอานะ
ก็ ก็เรียกว่าหลากหลายยี่ห้อแล้วคันรุ่นใหญ่ๆอย่างคันนี้เนี่ย บี เอ็ม นี่ก็ราคาพิเศษหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
โอ้ นี่ซีรีส์ห้าใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ นี่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Premium Selected เองมาเองเลย
ใช
อ๋
่
อ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือเพราะว่าเขาคัดมาเองนะฮะ
อ่า นี่อย่างอันนี้เนาะเจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนเก้า ราคาเอื้อมถึงได้นะ ปีอะไรครับเนี่ย
ห้าแปด
ห้าแปด ห้าแปด นี่ก็เกือบ
สิบปี
เกือบสิบ สิบ เกือบสิบปีแล้ว
อ่ารถสิบปี
แปดปีใช่ไหม
สิบปีเดี๋ยวนี่หกแปด
อ๋อนี่อันนี้ปีนี้หกแปด อ๋อ สิบปี
สิบปีสิบปีแต่ว่ารถสภาพยังดูดีอยู่นะยังใหม่
อ่า อันนี้คือ
อันนี้หกสี่
ซีรีส์สามนะครับใช่ไหม
อันนี้ล้านสี่นะล้านสามล้านสี่
อืมโคตรเท่
อืมอันนี้ล่ะล้านหนึ่งเหมือนกันอันนี้ปีหกห้า
ซีรีส์สองนะ
นะรถสามปี
หกห้าเหรอ
ขับไปห้าหมื่นโลเบนซิน
เออ หนึ่งหนึ่งห้าก็ราคาดีนะเนี่ย
ใช่
คือตอนแรกผมก็ดูราคาดูรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะ
อืม
แต่มันเป็นเป็นเบนซินล้วนไงบางทีอาจจะรับโทษรับประทานนิดนึง <laughs> เครื่องแรง
ก็ขึ้นอยู่กับเออขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยครับ
สองในนะครับ
อ่า
หรือ เอ็กซ์ วัน นะฮะ เอ็กซ์ วัน ก็เหลือ แปดเก้าเก้า แล้ว
ใช่อันนี้ก็ปีอะไรนะหกหกสาม
นี่อะไรครับ เอ็กซ์ สี่ ป่ะ ใช่ไหม อันนี้
วิ่งไปแสนกว่าโลแล้ววิ่งเยอะอยู่คันนี้
หนึ่งสี่เก้าเก้าอ่าเดี๋ยวขอดูรุ่นก่อน นี่รุ่นอะไรครับ อ๋อ น่าจะเป็น จี ที อ๋อ หกสามศูนย์ อีกแล้ว
อืม
นั่นที่เราเราดูเหมือนกันนะ หกสามศูนย์ เนี่ย
ใช่
คันใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่คันนี้ก็
นี่ เอ็กซ์ วัน นะ
ไม่ถึงล้านนะครับ
เก้าแสนแปด เอ้ย แปดแสนเก้า
อืม
อ่า คันนี้ คันนี้ คันนี้คือรุ่นไหนครับ
X
สองล้านหนึ่งครับ คันนี้ นี่คือ X
เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็กซ์ ไฟว์
ไฟนะฮะ โอ้สวยงาม
คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคือใหญ่มากนี่คันนี้นี่ใหญ่
นี่คือ X อะไรอ่ะ
เอ็กซ์หก เอ็กซ์ หก
เอ็กซ์ หก โอ้โห
ใหญ่มากโอ้โห
ตูดแบบ โคตรอลังการ
ใหญ่โอ้ใหญ่มากเลยอะ
ใช่ใช่ ขอดูราคานิดนึงครับ
อลังการอลังการงานสร้าง
ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้ สำหรับ เอ็กซ์ หก คันนี้นะฮะ สามสี่เก้านะฮะ อืม
อืม วิ่งไปยังไม่ถึงห้าหมื่นโลนะอันนี้
ใช้ได้ โอ้ สองปีนะครับรถสองปี
หกหกเอง
อืมโอเคก็ถือว่า
ก็วิ่งไม่ได้เยอะมาก
วิ่งไม่เยอะครับ สี่หมื่นแปดพัน
ใช่ปีละสองหมื่น
เออยังดูใหม่นะครับล้อเลยยังสวยงามเลย
ใช่
อ่ะตอนนี้เรา
คันใหญ่มาก
ข้ามมาจาก บี เอ็ม เราก็จะเห็น
อ่าคันนี้
ยี่ห้ออื่นๆนะครับมีเปอร์โย
สองพันแปด
อ่าเปอร์โยนะฮะ
มี เปอร์โยก็น่าใช้นะ
เปอร์โยไม่แพงครับตอนนี้ ราคาลงมาเยอะมาก
ที่น่าน่าใช้อยู่
อ๋อโอเคเอ๊ะเปอร์โยมีหลายรุ่นขนาดนี้เลยเหรอ มีแวนด้วย ออกแวนแวนออก เอส ยู วี นะครับ
เหลือห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง
ห้าแสนเจ็ดนะ อ๋อมันเป็นสามรุ่นเลยนะเนี่ย ห้าแสนเก้า
ใช่ ก็เรียกว่ารถไม่กี่ปีนี่เองนะห้าปี
ห้าแสนเจ็ด
อันนี้หกแสนสามเนาะคันสุดท้ายใหญ่หน่อย
แสนสามเก้านะครับ อืมก็หลากหลาย
อืมก็ถือว่าราคาราคาไม่ไม่สูงเนาะ
ใช่ครับ
ถือว่าดีเลย
อ่าอันนี้ก็คือ Civic นะ
อ๋อ Honda
คือห้าประตูนะใคร
คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หาอยู่ หกเจ็ดแปดนะครับ
อ๋อหกเจ็ดแปด เก้าสิบใช่ไหมครับ
สวยสวย
เออ อันนี้สามแสนหกครับ Honda
สามแสนหกนะครับ Brio ใช่ไหมอ่า
ใช่
แล้วโมโมบิลิโอนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ Brio Mobilio อ่ามาดูเบนซ์กันบ้างนะครับ แปดแสนเก้า เท่านั้นเอง วิ่ง แปดหมื่นห้าพัน นะฮะคันนี้ อัลติสก็มานะครับ หกแสนหนึ่งเก้า วิ่ง แปดพัน แปดหมื่นสี่
ใช่รถสามปีนะครับ
อ่ารถสามปีเท่านั้นเองนะฮะนี่ อะไรครับ Accord ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ เจ็ดแสนสี่ วิ่งแสนกว่าโล
แต่พอรถสีบอลนี่มันดูยากนะรถเก่ารถใหม่เหมือนกันหมดนะ
อ๋อ คือมันดูเก่าตลอด
ดูแบบมันมันไม่เหมือนรถสีอื่น
สีมันไม่ชัดไงมันดูว่ามันไม่ค่อยรู้
อ่า ก็จะอยู่สภาพเงี้ย
อ่า อันนี้คืออะไรครับเอาผาด
ปิด ไฮบริด ครับ
หนึ่งหกห้าปีอะไรครับเนี่ย หกหนึ่ง โอ้เจ็ดปีกว่านะ
น้อยนะวิ่งปีละหมื่นโล
โอ้เจ็ดหมื่นหกเอ้ยโอเคครับไมล์แบบนี้ นี่ Audi นะครับล้านแปด
ล้านแปด
ปีอะไรครับหกสาม
วิ่งไปเก้าวิ่งไปเก้าหมื่น
อ๋อ
อันนี้สามล้านหก
โอ้นี่สวย สามแสนหก โอ้ใหม่มากเลยกรกฎาคมหกแปด
วิ่งวิ่งไปหมื่นเดียวเอง
โอ้
วิ่งไปหมื่นโลเอง
เดี๋ยวขอไปดูข้างหลังนิดนึง
ใช่
โอ้ใหม่เอี่ยมอ่องอะคันนี้
อันนี้ใช้น้อยมากอ่ะนะเพิ่งใช้เลยนะ
อันนี้รุ่นอะไรครับ คิว สาม นะฮะ อาร์ เอส ด้วยโอ้โห
อ่าอาร์ เอส คิว สาม
นี่มันตัวแรงเลยเนี่ย
ใช้งานไปแค่หมื่นกิโลเอง
มีหน้าราคาแรงพอสมควร
สวยงามอ่าคันสุดท้ายนี้อะไรครับ
สามแสนกว่าสามล้านกว่าเฮ้ยนี่อะไรครับรุ่นอะไร จี๊ปเหรอ อ๋อจี๊ปนะฮะ โอ้ยยังโหด
ราคาพิเศษแค่ไม่ถึงห้าล้านคุณชาญ
สี่จุดแปดเก้า นะฮะ
อีกนิดนึงก็จะห้าล้านแล้วครับ
อันนี้คือมือสองใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยวดูข้างในนิดนึง โอเค
จี๊ป
มันปีอะไรก็ไม่บอกเนาะ
แพงจริง อืม
ปีอะไรยังไง แต่ข้างในก็ยังยังมีพลาสติกพลาสติกแปะอยู่เลยนะ
ก็น่าจะแบบ
อันนี้ใหม่หรือเก่าครับเนี่ย
น่าน่าจะน่าจะเก่านะมีอืม
เออ เออ ก็น่าจะเก่าแหละ มีรอยนิดหนึ่งนะฮะ แต่ดูเขาก็ดูรักษาของดีนะ
คือเก่าเหมือนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าโอ้หลากหลายนะถึงจะมาแค่นี้แต่ก็
อ่า อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม
หลากหลายยี่ห้อ
เบนซ์อันนี้ใช่ไหม อันนี้ของใหม่ใช่ไหม อันนี้ก็ used ไม่ใช่หรอ
เออน่าจะน่าจะ
เออ used เหมือนกัน อ่า เบนซ์เพียบเลยนะครับ อันนี้เป็นของเบนซ์เองมาเปิดขายนะครับ โอ้เยอะแยะมาก หลายรุ่นมาก
ใช่มีแบบว่าหลากหลายหลากหลายเลยแหละ
มันรู้สึกว่าสีมันเงากว่าปกตินะ
ไอ้นี่มา
แสงมันส่องดี
ไฟด้วยแล้วก็ขัดมาด้วย
<laughs> ขัดมาดี เดี๋ยวขอดูราคานิดนึง
ใช่ อ่านี่
โอ้เก้าแสนเก้านะคันนี้
เจ็ดหมื่นโลนะ
เออ ดูดีนะครับ ดูดี แต่ข้างในมันก็เป็นแบบขาวๆอ่ะ เอาให้ดูข้างในหน่อย
ปีสองพันยี่สิบนะสามปี
โอ้เบาะเบอะนี่แบบสวยมากอ่ะ
ใหม่มากนะเออ
นี่ไม่รู้ทำเบาะใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย
เพิ่งใช้มาเลยเออเหมือนเหมือนของใหม่เลยนะเบาะ
เนียบมากอ่ะ โหน่าใช้อะเนี่ยเก้าแสนเก้า
เบาะเหมือนใหม่เลยนะ
นี่ดีมากเลย โอ้
แน่นเลยนะประตูปิดนี่แบบว่า
กลิ่นก็แบบสไตล์รถยุโรป
อืม
กลิ่นกลิ่นดินน้ำมัน
เนี่ย
โอ้
นี่อันนี้รอยอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นกันรอย
สติกเกอร์ป่ะสติกเกอร์
อืม ของเจ้าของคนเก่า โอ้เก้าแสนเก้าครับ ไม่ถึงล้านนะครับ จัดได้
อืมโอเคนะสภาพนะ
สวย อันนี้ก็สวย คันนี้เท่าไหร่
อ่า
อันนี้ A A สองสองศูนย์ป่ะ
สภาพดีหนึ่งล้านเก้าหมื่น
A สองร้อย ล้านเก้าหมื่นนะฮะ
แพงกว่านั้นแสนหนึ่ง
อืม ตอนแรกไปดูมาเหมือนกันคันนี้ โอ้ถ้าหนึ่งล้านนี่ถือว่าใช้ได้เนี่ย
อืม
ถือว่าไม่แพง
รถปีไหนอะ
ปีไหนครับ
สองพันยี่สิบสองวันจดทะเบียนอะ
อืม
สามปี
อ๋อ โอเค ขอดูข้างในนิดนึงนะฮะ โอ้ นะครับ ข้างในยังสวยงามอยู่
อืมเนาะเบาะ
เนี่ย ข้างในดูดีมาก สวยงามนะฮะ แต่เป็นแมนนวลนะครับเบาะ
อืม
โอเครถสามปี
รายละเอียดรายละเอียด
รถสามปีเหลือหนึ่งหนึ่งล้านเก้าหมื่นนะ
แน่นวันนี้ก็สีขาวก็ดูยังใหม่อยู่
อ๋อ น่าจะเป็น C นะคันนี้
อันนี้ไม่มีราคานะครับ
อืม ไม่มีราคาแปะ อ่าคันนี้ไฟฟ้า อี คิว เอส และ อี คิว อี ครับตัวนี้
อืม
โอ้โห
สวยงาม
ไฟฟ้าก็มีขายแล้ว มือสองนะฮะ
ใช่
อ่า ก็มีมาทุกรุ่นนะ สวยๆเลย
โอ้อันนี้สามคันนี้รุ่นเดียวกันหมดเลยนี่
โอ้ กระจังหน้าแต่งนี้มันดูโหด
อืมเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตั้งๆอย่างนี้
รุ่นนี้
ดูราคากันหน่อยครับ ราคาเท่าไหร่บ้าง
ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับรถปี
ล้านเก้า อ๋อ น่าจะใหม่อยู่นะเนี่ย ปีอะไรครับ นี่คือ จี แอล เอ สามห้า นะครับ โฟร์เมติก
อืมปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับสี่ปีอ่า
ยี่สิบเอ็ด ดูดีอยู่เลยนะ ทรงนี้กันยังเป็นทรงรุ่นตัวปัจจุบันอยู่เลยเนี่ย
สวย ใช่ก็ยังถือว่าน่าใช้อยู่
เทอร์โบ ขอดูในนิดนึง ล้านเก้านะฮะ
อืมน่าใช้อยู่
โอ้โห
โอ้เบาะเบอร์
คล้ายๆตะกี้แต่ว่ามันใหญ่ขึ้น
เบาะเหมือนกันเลยเบาะเหมือนเมื่อกี้เลย
อืม
ข้างในก็ดูแบบว่าจอเจอนี่โอเคเลยนะ
โทนสีวัสดุ
อืมข้างในนี่
ลงตัวมาก ดูดี สมราคา
นี่เห็นไหมเป็นนี่เลย
ลำบากคนเช็ดอีกแล้ว
<laughs> อ่านี่สำหรับมือสองนะก็เบนซ์ก็มาเยอะสุดละเนาะมีรุ่นมีรุ่นมีจำนวนรถให้ดูเยอะ
อืม ไม่ แต่มันเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะ อันนี้มันเป็น
อ๋อเอออันนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าคันดำ
เป็นอีกรุ่นหนึ่งคันนี้ดูเท่กว่าอีก
ใช่
นี่เรามา
กว่าใช่ไหมคันนี้
ดูข้างในหน่อย อ๋อ คันนี้จะดูใหญ่ขึ้นนะครับ
นี่คันนี้ก็ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เขาก็เรียงกันมานะ
เรียงลำดับกระจกเป็นคราบ
อ่าคันนี้ ห้าล้านสามนะครับตัวนี้
อืม
โอ้โห คันนี้นี่รุ่นไหนครับ รุ่นไหน เดี๋ยวไปดูกันหน่อย
โอ้ใหญ่น่าใช้ล้อใหญ่
เอเอ็มจี อ๋อ จี แอล อี ห้าสาม นะฮะ
อืม
อืม
นี่เหมาะมากเลยคุณชาญกับคนที่มีดีครับ
สวัสดีครับ
กับกับคนที่
นี่
มีลูกมีของต้อง
<laughs> เอาไว้มีเงินมาเปลี่ยนฮะ
อ่าใช่เลยต้องอัพแล้วต้องอัพ
ใหญ่มาก ต้องอัพเลยนะฮะ นี่คือทางการของเบนซ์นั่นแหละนะ รถก็เลยเยอะจัดเลย
โอเคก็สำหรับรถมือสองนะครับเยอะที่สุดนะครับก็อยู่ตรงด้านริมสุดเลยมาดูกันได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ